สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เครื่องร้อนแล้วฟิมปงรับสุดกระสันร่วมงานกับสล็อตเผยตอบรับซบหงแดงแบบไม่ต้องคิด คนไม่มีใจยังไงก็ได้ตัวอยู่แล้ว เจมี่ฟิมปงนะครับแบ็คขวาป้ายแดงของลิเวอร์พูลยอมรับว่าแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ร่วมงานกับอาร์เนอร์สล็อตกุนซือหงแดงหลังบรรลุข้อตกลงในการย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมายังแอนฟิลด์ด้วยค่าตัว 29.5 ล้านปอนด์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากบรรลุข้อตกลงขายเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลก็เดินหน้าอย่างรวดเร็วในการประกาศยืนยันคว้าตัวฟิมปงมาจากเลเวอร์คูเซ่นในอีกไม่กี่ชั่วโมงถัดมา ขณะเดียวกันดาวเตะชาวดัตช์ในวัย 24 ปีก็ตื่นเต้นแบบสุดๆที่ได้ร่วมงานกับสล็อตและบรรดาเพื่อนร่วมทีมใหม่นอกจากนี้เจ้าตัวยังเปิดเผยด้วยว่าการตัดสินใจย้ายมาสวมเครื่องแบบลิเวอร์พูลนั้นไม่ต้องคิดนานเลยหลังเคยมาเล่นที่แอนฟิลด์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เลเวอร์คูเซ่นบุกมาพ่าย 4-0 เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แบ็คขวาทีมชาติฮอลแลนด์นะครับกล่าวผ่าน LFC TV ว่าผมได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมอยู่หลายครั้งซึ่งเขาเป็นคนที่มีทัศนคติเชิงบวกอย่างมากผมเชื่อว่าตัวเองสามารถนำพลังงานความสามารถและจุดเด่นของผมโดยเฉพาะเรื่องความเร็วมาสนับสนุนทีมได้อย่างเต็มที่ เมื่อคุณได้รับคำชมในแง่บวกจากผู้จัดการทีม มันช่วยเสริมสร้างความมั่นใจว่าพวกเขาเชื่อมั่นในตัวคุณจริงๆผมเคยพูดคุยกับเขาบ้างแล้ว แล้วรู้สึกตื่นเต้นมากที่กำลังจะได้ร่วมงานกับอาร์เนอร์สล็อตแม้ในช่วงที่ผมลงเล่นให้กับทีมชาติผมก็เคยได้ยินเพื่อนๆบางคนในที่เฟเยนวร์ดกล่าวถึงเขาเสมอพวกเขามักบอกว่าเขาเป็นโค้ชที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยร่วมงานด้วยและผมเองก็ได้ยินเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเขามาตลอดตอนนี้เขากำลังจะมาเป็นโค้ชของผมนั่นทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากจริงๆนอกจากนี้ฟิมปงนะครับซึ่งกลายเป็นนักเตะใหม่รายแรกของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้กล่าวถึงการตัดสินใจย้ายมายังแอนฟิลด์ด้วยว่าผมคิดว่านี่คือสนามที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นเมื่อตอนที่ผมอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นบรรยากาศแฟนบอลทีมก็เช่นกันทุกอย่างยอดเยี่ยมมากผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากเกี่ยวกับคุณภาพของลิเวอร์พูลพวกเขาคือแชมป์ลีกสำหรับผมการได้เล่นกับลิเวอร์พูลตอนที่ผมอยู่ที่เลเวอร์คูเซ่นมันยากจริงๆยากมากๆในการรับมือพวกเขาผมจะพูดยังไงดีล่ะแน่นอนว่าเลเวอร์คูเซ่นยังเป็นทีมที่ดีอยู่แต่คุณก็เห็นได้ว่าลิเวอร์พูลอยู่ในระดับที่สูงขึ้นไปอีกแบ็กชาวดัตช์กล่าวทิ้งท้าย ด่วนสะเทือนพรีเมียร์ลีกสื่อดังประโคมข่าวลิเวอร์พูลเตรียมล่ายอคาเรสหลังปิดดีลเวียส ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับสื่อท้องถิ่นชื่อดังรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมปรับโฉมแนวรุกครั้งใหญ่ด้วยการวางแผนยื่นข้อเสนอคว้าตัววิกเตอร์ยอคาเรสหัวหอกฟอร์มแรงชาวสวีเดนของสปอร์ติ้งลิสบอนไปล่าตะข่ายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แม้จะเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปหมาดๆรวมถึงประกาศต่อสัญญาแข้งหลัก2รายได้แก่โมซาลาห์และเวอร์จิลฟันไดค์ไปจนถึงปี 2027 แต่ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตยังคงไม่หยุดนิ่งในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับขุมกำลังเพื่อป้องกันแชมป์ซีซั่นหน้าล่าสุดลิเวอร์พูลประกาศคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาจอมบุกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่ฟลอเรียนเวียสจอมทัพอัจฉริยะจากห้างขายยาและมิลอสเคอร์เกสแบ็คซ้ายจากบอร์นมัธก็เป็น2รายต่อไปที่จะย้ายมายังแอนฟิลด์ ก็จะเป็น2รายต่อไปที่ย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์ ในรายของเวียดนั้นลิเวอร์พูลเตรียมมอบบทบาทจอมทัพเบอร์ 10 ให้ยืนสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลัง3ประสานแนวนอนรุกอย่างซาร่าและกัปโปโดยอีกหนึ่งตำแหน่งคือศูนย์หน้าตัวเป้าที่กำลังรอคอยจิ๊กซอว์เข้ามาเติมเต็มหลังจากลุยดิอาร์ต ดิโกโจต้าและดาร์วินนูเยสอนาคตไม่แน่นอนอย่างหนัก ในวันที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับกองหน้าชื่อดังหลายรายอาทิอเล็กซานเดอร์อิชัก จูเลียนอัลวาเรส โซเปรโด และฮูโกเอเกติเก้แต่ล่าสุดยอคาเรสแซงขึ้นมาเป็นเป้าหมายอันดับที่1ที่หงแดงต้องการตัว ขณะเดียวกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอโบลาสำนักข่าวชื่อดังของโปรตุเกสได้เปิดเผยว่าทั้งลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์และอาร์เซนอลเป็น3ทีมที่ยอคาเรสต้องการย้ายไปเล่นด้วยมากที่สุดหากตัดสินใจย้ายออกจากสปอร์ติ้งลิสบอน ยอคาเรสมีค่าฉีกสัญญาราว100ล้านยูโรหรือประมาณ84ล้านปอนด์แต่รายงานบางแห่งระบุว่าดาวยิงในวัย 26 ปีสามารถย้ายทีมได้ในราคาประมาณ 60 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนที่ลิเวอร์พูลมองว่าคุ้มค่าในการลงทุนกับกองหน้าที่พิสูจน์ตัวเองในเวทียุโรปมาแล้วสำหรับยอคาเรสย้ายจากโคเวนทรีไปเล่นให้กับสปอร์ติ้งเมื่อปี 2023 และสร้างสถิติสุดเหลือเชื่อด้วยการตะบันไปถึง 97 ประตูจากการลงเล่นไปรวมทุกรายการ 102 เกมนะฮะ และแฟนบอลช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลล่ะครับจะเอาใครนะฮะโอ้โหมีหลายคนจริงๆนะฮะสำหรับกองหน้าตัวเป้านะฮะตอนนี้ที่มาแรงที่สุดก็คือโยคเรสนะครับแบกพี่โผเลยนะฮะและยังมีซูอัลเปรโดนะครับแล้วก็ฮูโกเอเกติเก้ด้วยนะฮะก็ใน list รายชื่อนี้แฟนบอลชอบใครมากที่สุดนะครับเชิญร่วมสนุกด้วยการพิมพ์คอมเมนต์มาเลยใต้คลิปนี้นะฮะ ถึงทางแยกสมิกาจอลางหงซัมเมอร์นี้ 5 ทีมดังเปิดศึกแย่งลายเซ็นคาดค่าตัว 15-20 ล้านปอนด์ แบ็กซ้ายเนื้อหอมกอสตาสมิการนะครับเตรียมอำลาลิเวอร์พูลหลังรับใช้ทีม 5 ปีเพื่อโอกาสลงสนามที่มากขึ้น หลังจากหลังแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยล่าสุดภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตอย่างยิ่งใหญ่สโมสรลิเวอร์พูลก็ไม่รอช้าเดินหน้าปรับแผนขุมกำลังสำหรับฤดูกาลใหม่ในทันที และหนึ่งในตำแหน่งที่ถูกจับตามองมากเป็นพิเศษคือแบ็กซ้าย โดยมีรายงานล่าสุดจากเดวิดคอปสื่อใกล้ชิดของสโมสรชี้ว่าคอตตาสมิกาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซเตรียมที่จะโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน กรีซสเกลเซอร์ในวัย 29 ปีผู้รับใช้ทีมอย่างซื่อสัตย์มาตลอด 5 ปีเต็มดูเหมือนจะพร้อมแล้วสำหรับการมองหาความท้าทายใหม่เพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นหลังจากที่ซิมิการ์ดพบว่าโอกาสในการลงเล่นนั้นยากขึ้นเรื่อยๆภายใต้การยึดตำแหน่งอย่างเหนียวแน่นของแอนดี้โรเบอร์สันประกอบกับนโยบายของอาร์เนอร์สล็อตที่ต้องการผลักดันผู้เล่นอายุน้อยเข้ามาสู่ทีมโดยมีมิลานเคอร์เกสแบ็กซ้ายฟอร์มร้อนแรงของบอร์นมัธและเป็นเป้าหมายหลักในระยะยาวการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้ซามิการ์ดกลายเป็นแข้งเนื้อหอมในทันทีโดยมีถึง 5 สโมสรดังจากทั่วยุโรปที่แสดงความสนใจอย่างจริงจัง 1. ลีดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกที่กำลังมองหาแบ็กซ้ายประสบการณ์สูงเข้ามาแทนที่จูเนียร์ฟีโปที่เตรียมย้ายออก 2. บาเลนเซียทีมดังจากสเปนที่ต้องการประสบการณ์ของซามิการ์ดไปช่วยประคับประคองแข้งดาวรุ่งในทีมและเพิ่มความแข็งแกร่งในตำแหน่งที่โมเซกายามีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน 3. โอลิมปิกอสสโมสรเก่าในบ้านเกิดที่อาจเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับการคัมแบ็กโดยเฉพาะหากต้องการการันตีการลงเล่นเพื่อรักษาตำแหน่งในนามทีมชาติกรีซ 4. ฟูลลัมเจ้าสัวน้อยอาจดึงซิมิการ์ดไปแทนที่ของแอนโทนีโรบินสันหากแบ็กซ้ายทีมชาติสหรัฐอเมริกาย้ายออกจากทีมซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเช่นกัน และ 5. ลิวทีมดังจากฝรั่งเศสที่สไตล์การเล่นของซิมิการ์ดทั้งเกมลุกและเกมรับและการเปิดบอลจากริมเส้นจะเข้ากับแท็กติกของทีมที่มุ่งมั่นลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นอย่างดี สำหรับลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาไม่น่าจะขัดขวางการย้ายทีมของซามิการ์ดผู้ซึ่งเคยเป็นฮีโร่ยิงจุดโทษตัดสินแชมป์ FA คัพให้กับทีมแต่คาดว่าจะตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ราว 15-20 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับผู้เล่นที่พิสูจน์ตัวเองแล้วทั้งในพรีเมียร์ลีกและเวทียุโรป การตัดสินใจของสล็อตที่จะผลักดันเคอร์เกสและยังคงไว้วางใจโรเบอร์สันทำให้สถานการณ์ของซิมิการ์ดชัดเจนขึ้นและการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จึงดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายแฟนบอลหงแดงคงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าบทสรุปของแบ็กซ้ายขวัญใจรายนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้มีดราม่าลิเวอร์พูลปรับป้ายขายเคลเลเฮอร์ 20 ล้านปอนด์แฟนวันสล็อตอาจเสียใจวันข้างหน้าหงแดงเตรียมปล่อยมือสองลิเวอร์พูลพร้อมขายเควินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูอนาคตไกลคนแรกในช่วงซัมเมอร์ตลาดการซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลเริ่มต้นซัมเมอร์นี้ด้วยประเด็นร้อนระอุเมื่อมีรายงานมาว่าหงแดงเตรียมพิจารณาปล่อยตัวเควินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองฝีมือดีเป็นคนแรกโดยมีการตั้งป้ายราคาเอาไว้ที่ 20 ล้านปอนด์บวกท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรร่วมลีกอย่างไรก็ตามการตัดสินใจครั้งนี้กลับจุดประกายเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในหมู่เดอะค็อปที่หวั่นเกรงว่านี่อาจเป็นการตัดสินใจที่อาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่อาจจะต้องมานั่งเสียใจในอนาคต นายตะวันทีมชาติไอร์แลนด์ในวัย 26 ปีผู้ซึ่งพัฒนาฝีมือมาอย่างน่าประทับใจและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทุกครั้งที่ได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาแทนอาลีซงเบเกอร์กำลังจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับสโมสรประกอบกับความต้องการส่วนตัวที่อยากจะก้าวขึ้นไปเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอโดยเขาเคยให้สัมภาษณ์กับออปตัสสปอร์ตว่าผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้เล่นหมายเลขหนึ่งและผมรู้สึกว่าตัวเองดีพอที่จะลงเล่นในทุกสัปดาห์ทำให้สโมสรอย่างเบรนท์ฟอร์ดเวสต์แฮมหรือแม้แต่ลีดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นต่างก็ให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนไม่น้อยในส่วนความคิดเห็นของลิเวอร์พูลเอ็กโคกลับมองว่าราคา 20 ล้านปอนด์นั้นถูกราวกับโดนปล้น สำหรับผู้รักษาประตูที่พิสูจน์ตัวเองในเวทีพรีเมียร์ลีกแล้วโดยหลายเสียงยืนยันว่าค่าตัวของเคลเลเฮอร์ควรที่จะอยู่ที่อย่างน้อย 30 ล้านปอนด์บางรายถึงกับเปรียบเทียบกับค่าตัวมหาศาล 70 ล้านปอนด์ของเกป้าอาริซาบาเลกาโดยชี้ว่าเคลเลเฮอร์มีฝีมือที่เหนือกว่ามากและการตั้งราคาเท่านี้ถือว่าต่ำอย่างไม่น่าเชื่อความกังวลหลักของแฟนๆคือการสูญเสียผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูงไปให้กับคู่แข่งในลีกด้วยกันด้วยราคาที่อาจต่ำเกินไปและสโมสรอาจต้องมาเสียดายในภายหลังดังความคิดเห็นที่ว่าหวังว่าเราจะไม่เสียใจกับการตัดสินใจปล่อยเขาไปเขาช่วยเราไว้หลายครั้งเมื่อจำเป็นขณะที่บางส่วนเสนอแนวคิดที่น่าสนใจว่าเคลเลเฮอร์อาจถูกนำไปเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาต่อรองเพื่อลดค่าตัวของเป้าหมายหลักอย่างฟลอเรนเวียตโดยส่งเขาไปให้กับเลเวอร์คูเซ่นแทนที่จะต้องมาเผชิญหน้ากันในพรีเมียร์ลีกปีละ2ครั้ง แม้จะมีแฟนบอลบางส่วนที่เข้าใจและอวยพรให้เคลเลเฮอร์ได้เติบโตในฐานะผู้เล่นตัวหลักกับสโมสรอื่นแต่กระแสหลักยังคงเต็มไปด้วยความกังวลถึงการตัดสินใจครั้งนี้ของสโมสรงานนี้อาร์เนอร์สล็อตและทีมผู้บริหารของลิเวอร์พูลคงต้องพิจารณาข้อเสนออย่างรอบคอบเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายและที่สำคัญคือต้องไม่สร้างความเสียดายในระยะยาว อดีตโค้ชเจาะลึกคุณสมบัติสุดหายากที่ฟลอเรนเวียตจะนำมาเขย่าแอนฟิลด์ พรสวรรค์ฟ้าประทานฟลอเรนเวียตว่าที่แข้งใหม่ลิเวอร์พูลมีคุณสมบัติหายากที่ทำให้เขาเหนือกว่านักเตะทั่วไปไม่ใช่แค่นักเตะธรรมดาแต่คือปรากฏการณ์ฟลอเรนเวียตว่าที่เพลย์เมคเกอร์คนใหม่ของลิเวอร์พูลพกพาคุณสมบัติสุดพิเศษและหายากยิ่งที่อดีตโค้ชผู้ปลุกปั้นเขาชี้ว่าจะทำให้ดาวเตะอัจฉริยะชาวเยอรมันรายนี้แตกต่างจากผู้เล่นคนอื่นๆทั่วโลกและเตรียมนำมิติใหม่มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อนเด็กหนุ่มหน้าใสในวัยเพียง 17 ปีที่ชื่อฟลอเรนเวียตได้ลงประเดิมสนามในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นครั้งแรกท่ามกลางบรรยากาศในสนามที่โล่งไร้ผู้ชมจากสถานการณ์โควิด -19 แต่เขากลับฉายแสงเจิดจรัสกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดสร้างความประทับใจในทันทีหลังย้ายซบไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้ไม่กี่เดือนถึงขนาดจารึกชื่อเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในบุนเดสลีกาเยอรมันและไม่ใช่การยิงทีมเล็กๆแต่เป็นการส่งบอลสู่ก้นตะข่ายของไบเยิร์นมิวนิกทีมแชมป์ที่ต่อมาผงาดคว้าเจ้ายุโรปนั่นคือการประกาศศักดาให้โลกได้รู้จักชื่อของเขา มาร์คุสดาวอดีตโค้ชของเวียสสมัยอยู่อะคาเดมี่ของโคโลนและเคยร่วมงานกันอีกครั้งที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งมีความผูกพันอันแน่นแฟ้นกับตัวนักเตะและครอบครัวเคยให้สัมภาษณ์กับ Anfield Watch ในปี 2021 ถึงกุญแจสำคัญที่ทำให้เวียตเป็นพรสวรรค์ที่หาตัวจับยาก เขาสามารถคิดล่วงหน้าประเมินเกมในหัวตลอดเวลาที่กำลังเล่นและมองเห็นการเคลื่อนไหว 2-3 สเต็ปต่อไปได้เสมอดาวกล่าวคำพูดนี้สะท้อนถึงคุณสมบัติที่แยกผู้เล่นระดับโลกออกจากนักเตะทั่วไปมันคือสัมผัสที่ 6 หรือหากความสามารถในการคาดการณ์เกมล่วงหน้าแบบที่เปเล่ตำนานลูกหนังโลกเคยกล่าวถึงการที่เวียตผู้ถูกคาดหมายว่าจะย้ายมาลิเวอร์พูลมีสัญชาตญาณนี้ติดตัวมาตั้งแต่ยังเด็กย่อมเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่งสำหรับสาวกเดอะคอปฟลอเรนเวียตไม่ใช่แค่พรสวรรค์ธรรมดาแต่เป็นนักเตะที่นานทีปีหนจะมีให้เห็นหลายฝ่ายถึงกับมองว่าการแข่งขันแย่งชิงความเป็นหนึ่งในโลกลูกหนังยุคต่อไปอาจจะเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างเขากับลามินยามาลของบาร์เซโลนาเช่นยุคทองของคริสเตียโนโรนัลโดปะทะลิโอเนลเมสซี่นี่คือระดับของนักเตะที่ลิเวอร์พูลกำลังจะได้มาครอบครองผู้เล่นที่มีพรสวรรค์และความสามารถที่จารึกชื่อของเขาลงในหน้าประวัติศาสตร์และได้รับการจดจำว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุคสมัยของเขาอย่างแท้จริง ลิเวอร์พูลประงาดเบอร์ 4 อภิมหาอำนาจลูกหนังโลกมูลค่าทะลุ 5.4 พันล้านเหรียญหลังครองแชมป์ลีกสมัยที่ 20 แชมป์ลีกหนุนส่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 ดันหงแดงขึ้นแท่นสโมสรมูลค่าสูงสุดอันดับที่ 4 ของโลกจากการประมูลของฟลอปที่ 5.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประกาศสักดาความยิ่งใหญ่ทั้งในและนอกสนามหงแดงลิเวอร์พูลไม่เพียงแต่จะพังงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษสมัยที่ 20 อย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาล 2024-2025 แต่ยังตอกย้ำสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งสุดขีดด้วยการทะยานขึ้นรั้งอันดับที่ 4 สโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงสุดของโลกจากการประเมินล่าสุดของนิตยสารฟลอปโดยมีมูลค่าสูงถึง 5.4 พันล้านดอลลาร์หรือราว 1.98 แสนล้านบาท ความสำเร็จอันน่าทึ่งภายใต้การคุมทีมปีแรกของอาร์เนอร์ สล็อตไม่เพียงแต่มอบความสุขให้เหล่าเดอะค็อปแต่ยังส่งผลให้สโมสรแห่งเมอร์ซีไซส์รับทรัพย์มหาศาลทั้งเงินรางวัลจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกจำนวน 244.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 8.9 พันล้านบาทและรายได้จากการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 112 ล้านดอลลาร์สหรัฐราว 4.1 พันล้านบาทฟลอปยังคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลมีรายได้รวมกันในฤดูกาลที่ผ่านมาสูงถึง 773 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 2.8 หมื่นล้านบาท ยิ่งไปกว่านั้นนะครับลิเวอร์พูลยังแสดงความทะเยอทะยานที่จะต่อยอดความสำเร็จด้วยการเตรียมงบประมาณการเสริมทัพเบื้องต้น 190 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 6.9 พันล้านบาทโดยมีข่าวการยื่นข้อเสนอระดับสถิติสโมสร 150 ล้านดอลลาร์หรือราว 5.5 พันล้านบาทไปให้กับเลเวอร์คูเซ่นเพื่อคว้าตัวฟลอเรนเวียตมิดฟิลด์พรสวรรค์สูงชาวเยอรมันและเพิ่งปิดดีลคว้าตัวเจอร์มี่ฟิมปงอีกหนึ่งดาวเตะของเลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามท่ามกลางข่าวดีของลิเวอร์พูลก็ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเมื่อเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาคนสำคัญตัดสินใจอำลาทีมไปร่วมทัพเรอัลมาดริดหลังหมดสัญญาแต่ในทางกลับกันสโมสรก็สามารถรั้งแกนหลักคนสำคัญอย่างโมซาลาห์และเฟอร์จิล ฟานไดค์ให้อยู่กับทีมต่อไปได้สำเร็จในการจัดอันดับสโมสรมูลค่าสูงสุดของโลกโดยฟลอปนั้นเรอัลมาดริดครองอันดับที่ 1 ด้วยมูลค่า 6.75 พันล้านดอลลาร์สหรัฐตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอันดับ 2 ที่ 6.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐและบาร์เซโลนาหลังอันดับที่ 3 ที่ 5.65 พันล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนแมนซิตี้ตามมาเป็นอันดับที่ 5 ด้วยมูลค่า 5.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐอาร์เนอร์ สล็อตได้กล่าวถึงความมุ่งมั่นในฤดูกาลหน้าว่า หวังว่าความกระหายนั้นจะยิ่งใหญ่นักเตะบางคนเพิ่งคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกและพวกเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีทัศนคติเหมือนกับคนที่เคยคว้าแชมป์ที่นี่มาก่อนเราจะมาดูกันว่าทีมต้องการอะไร เราสามารถทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นได้ด้วยตัวของเราเองโดยไม่ต้องเพิ่มผู้เล่นใหม่แต่ถ้าเราทำได้เราก็จะทำอย่างแน่นอนเขายังชื่นชมการให้โอกาสนักเตะจากอะคาเดมี่ของทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาว่าเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่พิเศษ การเติบโตอย่างแข็งแกร่งของลิเวอร์พูลทั้งในและนอกสนามบ่งชี้ถึงยุคแห่งความรุ่งเรืองที่อาจจะยั่งยืนไปอีกนานแฟนบอลต้องจับตามองตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้อย่างใกล้ชิดว่าหงส์แดงจะเสริมทัพได้ในกลัวเพียงใดเพื่อป้องกันบัลลังก์แชมป์ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 31 พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down.